ที่บึงบรเพชรจังหวัดนครสวรรค์ยังคงมีนกอพยพหนีหนาวเข้ามาอาศัยหากินกันเป็นจำนวนมากทำให้ในขณะนี้นักถ่ายภาพสัตว์ป่าจากทั่วประเทศยังคงเดินทางเข้ามาล่องเรือถ่ายภาพนกกันตลอดแทบทุกวัน นายทัศนพงษ์ทองขาวนักถ่ายภาพสัตว์ป่าชาวจังหวัดระยองที่เดินทางเข้ามาถ่ายภาพนกในบึงบรเพชรเปิดเผยว่าตนเองจะใช้เวลาว่างจากการทำงานตระเวนถ่ายภาพสัตว์ป่าทั่วประเทศแต่ในขณะนี้มาถ่ายภาพที่บึงบรเพชรเนื่องจากทราบว่ามีนกหายากอาศัยอยู่ในบึงเป็นจำนวนมากซึ่งมีทั้งนกเป็ดน้ำหลายชนิดเช่นนกเป็ดลายเป็ดหางแหลมเป็ดแดงนกเป็ดพม่าเป็ดปากพลั่วและขณะนี้ที่บึงบรเพชรยังมีห่านหน้าผากขาวใหญ่ห่านหัวลายซึ่งจะพบได้ในรอบหลายปีเท่านั้นซึ่งทั้งหมดนี้ส่วนใหญ่จะมีและพบได้ที่บึงบรเพชรแห่งนี้เท่านั้นด้วย
จริงๆอ่ะมันมีความหลากหลายครับนกน้ำ นกอพยพเป็ดห่านอะไรพวกนี้ครับมันเยอะครับแล้วก็มันอุดมสมบูรณ์เนาะคนก็น่ารัก นี้เรามาเนี่ยเรามาได้บ่อยๆเรามาเนี่ยใช้เวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงเรานั่งเรือประมาณ 2-3 ชั่วโมงเนี่ยเราได้อะไรเยอะครับเราได้อะไรจากธรรมชาติเยอะมาก ได้เจอผู้คนได้กินอาหารอร่อยอะไรพวกนี้ครับก็โอเคครับเป็นการพักผ่อนและอย่างหนึ่งอ่ะ ผมชอบมาคนเดียวเพราะว่าบางทีมาหลายคนเนี่ยการส่งเสียงดังการทำลายธรรมชาติเนี่ยเราเจออยู่บ่อยๆก็จะมีการดราม่ากันอะไรพวกนี้ครับแต่ว่าผม ฉายเดี่ยวดีกว่ามาเงียบๆคนเดียวครับแล้วก็ไม่ได้ทิ้งขยะหรืออะไรไว้ ครับผม
นกที่เจอส่วนใหญ่เป็นนกอะไรพี่ความหลากหลาย
เป็นนกอพยพครับห่านคอลาย ห่านหน้าผากขาว แล้วก็เป็นพวกเป็ดเปียบ้าง เป็ดพม่าอะไรพวกนี้ครับก็หลากหลายครับมีนกน้ำมีเป็ดมีห่านเยอะครับมีเยอะครับ
ช่วงนี้ก็ยังอาศัยอยู่เยอะ
ช่วงนี้ยังอยู่ครับผมถึงมาอันนี้มารอบสองละ ครับ เรามาแล้วก็เก็บประสบการณ์เนาะแล้วก็ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราไม่ได้เป็นช่างภาพมืออาชีพเราแค่อาศัยความรักความชอบเป็นงานอดิเรกของเราครับ